ในจักรวาลอันยิ่งใหญ่ของราชาแห่งสัตว์ประหลาด โกจิระที่เต็มไปด้วยการต่อสู้อันดุเดือด การทำลายล้างเมืองทั้งเมือง และปรัชญาว่าด้วยธรรมชาติต่อมนุษย์ แต่มีอยู่ภาคหนึ่งที่เป็นเหมือนลูกแกะดำเป็นจุดด่างพร้อย ที่แฟนๆจำนวนมากพยายามจะมองข้ามมันไป ชื่อของมันนั้นคือ All Monsters Attack หรือ Godzilla's Revenge และมันถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่ามันอยู่ในภาคที่แย่ที่สุด แย่กว่าหนึ่งเก้าเก้าแปดอีก คำวิจารณ์ส่วนใหญ่พุ่งเป้าไปที่สิ่งเดียวกัน คือการใช้ footage เก่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือที่เรียกกันว่า Stock Footage ฉากการต่อสู้กับกุ้งยักษ์เอบิระก็มาจากเวอร์ชั่น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ฉากต่อสู้กับคุมงกะก็มาจาก Son of Godzilla ปี หกเจ็ด ฉากต่อสู้กับหิมะก็มาจากภาคก่อนหน้าเหมือนกัน มันคือการตัดแปะที่ดูไม่แนบเนียนเอาเสียเลยเหมือนเชฟขี้เกียจที่เอาของเหลือในตู้เย็นมาอุ่นรวมกันแล้วเสิร์ฟเป็นเมนูใหม่ มันคือความมักง่ายที่เกิดจากข้อจำกัดด้านงบประมาณ ซึ่งเป็นการดูถูกผู้ชมที่เป็นเด็กในยุคนั้นหรือเปล่า คำตอบส่วนใหญ่ก็คงตอบว่าใช่เนาะ แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่าความไม่สมบูรณ์เหล่านี้คือกุญแจสำคัญที่ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยมีความลึกซึ้งมากกว่าที่เราคิดล่ะ ถ้าฉากรีไซเคิลเหล่านี้ไม่ใช่ความขี้เกียจของผู้สร้าง แต่มันคือภาพความทรงจำในหัวของเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอิจิโร่ตัวเอกของเรื่องล่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังที่ถูกตราหน้าว่าแย่ที่สุดเรื่องนี้ แล้วก็หาว่าภายใต้ความมักง่ายที่เห็นได้ด้วยตาเปล่า มันมีความตั้งใจทางศิลปะซ่อนอยู่หรือเปล่า หรือทั้งหมดนี้เป็นแค่การพยายามหาข้ออ้างให้กับหนังห่วยๆเรื่องหนึ่งเท่านั้น ก่อนที่เราจะมาแก้ต่างให้ All Monsters Attack เราก็ต้องยอมรับความจริงอันโหดร้ายข้อหนึ่ง หนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจทางศิลปะอันเปี่ยมล้น แต่มันเกิดจากวิกฤต เข้าสู่ช่วงปลายยุค หกสิบ กระแสไคจูบูมในญี่ปุ่นนั้นเคยพุ่งทะยานถึงขีดสุด ซึ่งมันก็เริ่มเดินทางมาถึงช่วงขาลง เด็กๆหันไปสนใจฮีโร่แปลงร่างอย่างอุลตร้าแมนมากขึ้น รายได้ของหนังก็อดซิลล่าภาคหลังเองก็เริ่มไม่เป็นไปตามเป้า สตูดิโอโตโฮผู้ให้กำเนิดราชันแห่งสัตว์ประหลาด จึงต้องรัดเข็มขัดอย่างหนัก จากภาคก่อนหน้า Destroy All Monsters ที่อัดแน่นไปด้วยไคจูถึง สิบเอ็ด ตัวในฉากใหม่ทั้งหมด เกือบทั้งหมดอะนะ มาถึงภาคนี้งบประมาณนั้นถูกหั่นลงอย่างน่าใจหาย ผู้กำกับในตำนานอย่างอิชิโร่ฮอนดะที่เคยสร้างภาคแรกอันยิ่งใหญ่ ก็ต้องกลับมาทำงานภายใต้ข้อจำกัดมหาศาล และผลลัพธ์ของข้อจำกัดนั้นก็ปรากฏให้เห็นอย่างทั่วทั้งเรื่อง หนึ่ง การรีไซเคิลที่ขาดความเชื่อมโยง อย่างที่บอกไปการดึง footage เก่ามาใช้นั้นมันชัดเจนมาก แต่ที่แย่กว่านั้นคือความไม่เข้ากัน ก็ดูชุดก็อดซิลล่าใน footage เก่าดิ หน้าตาดูเป็นมิตรและกลมๆหน่อยๆเพราะมีการใช้ไดเซโซโกจิกับมุสโกะโกจิใช่ไหมทั้งที่ดีไซน์ปัจจุบันเนี่ยคือโชชินเกคิโกจิ พอตัดกลับมาใช้ในฉากที่ถ่ายทำใหม่ หน้าก็อดซิลล่ากลับดูดุดันและแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง มันทำลายความต่อเนื่อง และทำให้คนดูรู้สึกสะดุดตลอดเวลา สอง มินิล่าพูดได้ นี่อาจเป็นจุดที่แฟนๆนั้นรับไม่ได้มากที่สุด ในความฝันของอิจิโร่ มินิล่าเนี่ยสามารถยืดหดตัวได้ และพูดภาษามนุษย์ได้ด้วยเสียงแบบการ์ตูน ซึ่งมันทำลายภาพความยิ่งใหญ่ของความเป็นสัตว์ตามธรรมชาติของไคจูไปจนหมดสิ้น สาม สัตว์ประหลาดตัวใหม่ที่น่าผิดหวัง กาบาระ สัตว์ประหลาดที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ของภาคนี้โดยเฉพาะ ก็ไม่ได้ดูน่าเกรงขามเท่าไหร่ มันดูเหมือนกอบลินยักษ์สีเขียวที่คอยแกล้งมินิล่า และไม่ได้มีพลังทำลายที่น่าจดจำเลยแม้แต่น้อย แต่ดีไซน์ไม่ได้แย่นะ ทั้งหมดนี้คือข้อกล่าวหาที่หนักแน่น และเป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผลว่าทำไม All Monsters Attack ถึงถูกมองว่าเป็นจุดตกต่ำที่สุดของซีรีส์ มันคือผลผลิตของยุคสมัย และข้อจำกัดทางการเงินอย่างแท้จริง เอาละ และที่เรายอมรับในข้อบกพร่องของหนังไปแล้ว ตอนนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยลืมไปก่อนว่าเรานั้นกำลังดูหนังก็อดซิลล่า แต่ให้เราลองคิดว่าเรานั้นกำลังดูหนังเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่รักก็อดซิลล่าล่ะ นี่คืออิจิโร่เด็กชายธรรมดาธรรมดาในเมืองที่เต็มไปด้วยมลพิษของยุคอุตสาหกรรมญี่ปุ่น พ่อแม่ของเขาทำงานอย่างหนักจนแทบไม่มีเวลากลับบ้าน เขาต้องกลับมายังอพาร์ตเมนต์ที่ว่างเปล่าทุกวัน เพื่อนที่โรงเรียนก็มีแต่พวกเด็กเกเรที่คอยรังแกเขา โลกแห่งความเป็นจริงสำหรับอิจิโร่มันทั้งน่าเบื่อ เหงา และน่ากลัว และทางออกของเขาคืออะไร คือการหลบหนีเข้าไปในโลกแห่งความฝันและจินตนาการ โลกที่เขานั้นสามารถไปเยือนเกาะสัตว์ประหลาดและได้เจอกับฮีโร่ของเขา และจุดนี้เองก็เป็นจุดที่ความเป็น stock footage เนี่ยมีความ make sense ขึ้นมานิดนึง เพราะในจักรวาลนี้ All Monsters Attack นั้นเท่าที่เดานะ มันไม่น่าจะมีไคจูตั้งแต่แรก มันมีหนังสัตว์ประหลาด และตัวจิโร่เนี่ยชอบดูหนังก็อดซิลล่ามาก ก็อดซิลล่าเนี่ยเป็นเสมือนฮีโร่ของเขา ดังนั้นไอ้ stock footage ที่เราพูดถึงกันเนี่ย การต่อสู้ที่ดูไม่ต่อเนื่อง ชุดก็อดซิลล่าที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ถ้าเรามองว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในความฝันของอิจิโร่ ทุกอย่างมันก็ดู make sense ขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะเวลาเราฝันเนี่ย ความฝันมันเคยเรียงลำดับแบบเป๊ะๆไหมล่ะ มันจะกระโดดไปกระโดดมา ฉากและเหตุการณ์ต่างๆ มักจะถูกปะติดปะต่อมาจากความทรงจำและประสบการณ์ที่เราเคยเจอสำหรับอิจิโร่เนี่ยเด็กที่คลั่งไคล้ไคจู ความทรงจำของเขาเต็มไปด้วยอะไร มันก็ต้องเต็มไปด้วยฉากต่อสู้เท่ๆที่เขาเคยเห็นในหนังหรือการ์ตูน ดังนั้น footage เก่าๆที่เราเห็นเนี่ยมันจึงไม่ใช่ความขี้เกียจของผู้กำกับมั้งนะ แต่มันคือภาพในหัวของอิจิโร่ที่เขาเนี่ยกำลังรีมิกซ์ฉากแอคชั่นสุดโปรดของเขาขึ้นมาในความฝัน เมื่อการเล่าเรื่องจากมุมมองของบุคคลที่หนึ่ง มันทำให้เราเนี่ยไม่ได้แค่ดูอิจิโร่ฝัน แต่เรากำลังฝันไปพร้อมกับเขา และทฤษฎีนี้ยังสามารถอธิบายจุดแปลกๆจุดอื่นได้ด้วย ว่าทำไมมินิล่าถึงพูดภาษาคนได้ เพราะในโลกของเด็กคนนี้ การที่ฮีโร่ตัวน้อยสามารถสื่อสารกับเขาได้โดยตรง คือสิ่งที่พิเศษที่สุด มินิล่าไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาด แต่เขาคือเพื่อนในจินตนาการของอิจิโร่ และรวมถึงกาบาระด้วย และทำไมตัวกาบาร่าสัตว์ประหลาดตัวร้ายถึงดูเหมือนเด็กเกเรมากกว่าสัตว์ประหลาดน่ากลัว เพราะมันคือภาพสะท้อนของกาบาโระเด็กหัวโจกที่คอยแกล้งเขาในชีวิตจริง ซึ่งชื่อก็เหมือนกันด้วย การต่อสู้ระหว่างมินิล่ากับกาบาร่าคือการจำลองปัญหาที่จิโร่นั้นต้องเจอในโลกความจริง เมื่อมองมุมมองนี้ All Monsters Attack ไม่ใช่หนังที่เล่าเรื่องแบบสเปะสปะ แต่มันคือการเดินทางเข้าไปสำรวจจิตใจของเด็กที่โดดเดี่ยวคนหนึ่งได้อย่างน่าทึ่ง ฟุตเทจรีไซเคิลที่เคยเป็นจุดอ่อน ก็อาจจะกลายเป็นเครื่องมือเสริมในโลกแห่งความฝัน ได้ในระดับหนึ่งเนาะ การต่อสู้ในจินตนาการของอิจิโร่ไม่ใช่แค่ความฝันที่ไร้จุดหมาย แต่มันคือบทเรียน เขาเห็นมินิล่าที่ตัวเล็กกว่า ถูกกาบาระรังแกอย่างไม่เป็นธรรม มันคือภาพสะท้อนของตัวเขาเอง แต่และเขาก็เห็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็อดซิลล่าพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ได้ก็ไปช่วยลูกชายโดยตรง แต่กลับสอนให้มินิล่านั้นเรียนรู้ที่จะสู้ด้วยตัวเอง ผลักดันให้เขากล้าที่จะสู้กับกาบาระและปล่อยพลังงานออกมา บทเรียนนี้เองที่ส่งตรงจากโลกแห่งความฝันมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ในที่สุดอิจิโร่ก็รวมความกล้าลุกขึ้นสู้กับกาบาโระเด็กเกเรที่เคยแกล้งเขา เขานำความกล้าหาญของมินิล่าและก็อดซิลล่ามาใช้แก้ปัญหาให้ตัวเอง แน่นอนว่าการแก้ปัญหากำลังเนี่ยมันก็เป็นยุคหกสิบนะเนาะ ปัจจุบันเราก็ไม่ควรใช้วิธีนี้นะครับ หนังจบลงด้วยการที่อิจิโร่เนี่ยสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง นี่คือแก่นเรื่องแท้จริงของ All Monsters Attack มันคือหนัง Coming of Age ที่เล่าเรื่องการเติบโตของเด็กชายคนหนึ่งผ่านเลนส์ของโลกไคจูที่เขารัก ทีนี้เรากลับมาที่คำถามที่สำคัญที่สุด การตีความที่ผ่านมาเนี่ยมาช่วยแก้ต่างให้หนังนี้ได้ไหม คำตอบก็มาทั้งใช่และไม่ใช่ คือในแง่ที่ว่า All Monsters Attack เนี่ยพอมาดูอีกครั้งในวัยโตเนี่ยเฮ้ยมันมี message อยู่นะ มันมีคุณค่ามากกว่าแค่หนังรีไซเคิลห่วย มันเปลี่ยนหนังเรื่องนี้ให้กลายเป็นหนึ่งในหนังที่เล่าเรื่องได้อย่างฉลาดและมีหัวใจที่สุดภาคหนึ่ง มันคือจดหมายรักถึงพลังของจินตนาการ และเป็นหนังเกี่ยวกับแฟนหนังก็อดซิลล่าได้อย่างน่าทึ่งเรียกว่าเป็นหนังในหนังที่มาก่อนกาลมาก แต่แน่นอนว่าเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าคุณภาพของการผลิตนั้นยังคงเป็นปัญหา การเล่าเรื่องใน part โลกความเป็นจริงนั้นค่อนข้างยืดยาด และสำหรับผู้ชมทั่วไปที่ไม่ได้ต้องการจะตีความอะไร การใช้ footage เก่าก็ยังคงเป็นประสบการณ์ที่น่าหงุดหงิดอยู่ดี คือมันก็แก้ต่างไม่ได้เนาะที่สุดท้ายเขาก็ใช้ฉากเก่าๆมา อย่างมักง่ายด้วยนะครับ ท้ายที่สุดแล้ว All Monsters Attack อาจเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของสิ่งที่เรียกว่า accidental brilliance หรืออัจฉริยะโดยบังเอิญนะครับ คือผู้สร้างเนี่ยอาจจะไม่ตั้งใจให้มันลึกซึ้งตั้งแต่แรกก็ได้ พวกเขาอาจจะแค่พยายามทำหนังให้เสร็จภายใต้งบประมาณที่จำกัด แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ กลับเปิดช่องให้เราตีความและค้นพบความหมายที่ซ่อนอยู่ เพราะส่วนตัวผมชอบตอนจบของหนังอะที่ตัวจิโร่เนี่ยเออได้เรียนรู้ว่าเอ้ยพ่อแม่ทำงานเนี่ย พ่อแม่เหนื่อยลูกเข้าใจไม่เป็นไรหรอก และอิจิโร่ก็ออกไปโรงเรียน และคุณแม่ก็ร้องไห้อยู่คนเดียวเอ้ยฉากนั้นซึ้งนะเฮ้ย เรียกว่าตัวหนังเนี่ยมันมีของอยู่ เพียงแต่ถ้าเกิดหนังมีทุนมากกว่านี้ และแต่ทำฉากต่อสู้ของสัตว์ประหลาดใหม่ทั้งหมด ตัวหนังเนี่ยน่าจะเป็นหนังที่ดีกว่านี้ได้เยอะมากๆนะครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะ มองว่ามันคือความมักง่ายที่ไม่อาจให้อภัย หรือคือชั้นเชิงการเล่าเรื่องที่ถูกมองข้าม หรือบางทีความจริงมันอาจจะอยู่ตรงกลางระหว่างสองสิ่งนี้ บางทีหนังเรื่องนี้อาจจะเป็นเหมือนกับตัวอิจิโร่เอง ภายนอกอาจจะดูไม่สมบูรณ์แบบ แต่ภายในนั้นกลับเต็มไปด้วยจินตนาการและความหมายที่รอให้เรานั้นเข้าไปค้นพบ